รวมค้นโดย กลุ่มปตท.
ตลอด 9 เดือนที่ผ่านมานะครับของเจ้าฟุกวันมีโชคภูหงทองนะครับที่ เรียกว่าใช้ชีวิตกินนอนอยู่ที่ค่ายมวยศักดิ์บุรีรัมย์แห่งนี้นะครับเรียกว่าฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องนะครับตั้งแต่เช้าเย็นเช้าเย็นนะครับซึ่งผลจากการฝึกซ้อมแบบนี้แหละครับก็ทำให้เขานี่สามารถจะผ่านจากรอบ 16 คนสุดท้ายเข้ามาถึงในรอบ 8 คนสุดท้าย 4 คนสุดท้ายและก็มาถึงในรอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้นะครับซึ่ง เบื้องหลังของความสำเร็จณเวลานี้ก็นอกจากตัวของเขาเองแล้วนะครับก็มี เจ๊หน่อยแล้วก็ครูหลองนะครับซึ่งก็คอยดูแลประคบประหงมอย่างใกล้ชิดเพื่อจะพาให้ความฝันของนักมวยคนนี้เป็นไปตามอย่างที่เขาตั้งใจไว้นะครับ ครูหลองสอนเทคนิคอยู่ในเวทีนะครับ ส่วนเจ๊หน่อยนี่ก็จะ ควบคุมเวลานะครับ ก็มีมือถือจับเวลานะครับแล้วก็จดรายละเอียดไว้อันนี้คือจดอะไรครับรายละเอียด
จดเวลาที่เริ่มต้น
อ๋อ
จดเวลาที่เริ่มต้นลงที่ซ้อมแต่ละยก
ครับ
ผ่านไป1 นาทีก็1ผ่าน
อ๋อ
ก็ผ่าน
อ๋อ
เอาเวลาจริงๆยกนึงเนี่ยอยู่บนเวทีเขาต่อย3 นาทีแต่เราต้องซ้อม5
ครับ
นาที
อ๋อ
เพื่อความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นแล้วก็เพื่อความเป็นมาตรฐาน
ยกสำคัญนะพอไหมยกนี้
ยกนี้ยกสำคัญนะครับครู
ครับผม
หมายถึงว่า
เหมือนแข่งจริง
นี่ฟุกคิดว่าเหมือนอยู่บนเวทีเลยเหรอเวลาซ้อมแบบนี้
ใช่ครับ
เพราะอะไรครับ
ก็การออกอาวุธก็เหมือนกันครับ แต่มันเป็นเป้าไม่ใช่ตัวจริงแค่นั้น
อ๋อ เห็นเวลา อย่างครั้งนี้รอบชิงนี่เราก็ยังซ้อมสนุกเล่นไปยิ้มไปนี่มันด้วยแนวคิดว่าไง
ก็ คิดว่า ซ้อมแบบสนุกก็จะดีกว่าถ้าซีเรียสมัน ไม่เหมือนคนไม่มีแรงครับ
อ๋อ
ใครๆก็กลัวเรา หน้าบูดอย่างนี้ก็ไม่อยากจะซ้อม
ครับแต่เรายิ้มแย้ม
ซ้อม
แล้วมันส่งผลยังไงกับการที่ เตรียมตัวไปแข่งขันถ้าเรามีความรู้สึกแบบสบายๆ แต่เตะหนักนะเนี่ย มันเป็นยังไง
ก็ฝึกไว้ครับขึ้นบนเวทีก็ใช้เหมือนกัน อันไหนที่เราซ้อมอยู่ข้างล่างแล้วก็เอาไปใช้ข้างบน
ไฟนี้หนักกว่าทุกไฟที่ทำก็ให้เหนื่อยที่สุดอะเหนื่อยที่สุดแต่งวดนี้เขาจะซ้อมแบบหลายๆอย่างที่เสื้อสามารถเราก็ได้แล้ว
อา
ตอนนี้ก็เราเหลือแชมป์ คือเป็นประดับค่าย
ครับ
อะไรเงี้ยมันต้องแบบ เต็มที่อ่ะ
อืมๆ
อยากจะทำให้มันสุดๆอ่ะแต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบไหนอีกทีนึงก็ถึงพอถึงวันนั้นอ่ะตอนนี้ก็บอกไม่ได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันพร้อมแล้วอ่ะมันพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
นัดชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือครั้งนี้นะครับเดิมพันคือเข็มขัดแชมป์และนั่นก็เป็นเป้าหมายของยอดเพชรแปงกองปราบนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่เป็นแค่เป้าหมายของยอดเพชรเท่านั้นนะครับยังเป็นเป้าหมายของทางค่ายแปงกองปราบด้วยนะครับทำให้ตอนนี้เทรนเนอร์ทุกคนนะครับก็มาช่วยกันสอนวิชามวยเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับต่างๆนะครับทางเพื่อนๆนักมวยเองก็มาช่วยกันดูแลบีบนวดทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายนะครับซึ่งก็หวังว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับจะช่วยผลักและก็ส่งให้ยอดเพชรนั้นถึงบัลลังก์ฝันเป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งนี้นะครับนั่นก็หมายความว่าทางค่ายเองก็จะสามารถสร้างประวัติศาสตร์เป็นแชมป์2สมัยติดต่อครับ
เดี๋ยวออกเป็นชุดไปเลยเพชรออกเป็นชุดอ่ะ อย่าหยุดเยี่ยมต่อเนื่องไปดิ
รอบชิงนี้ลงมาคุมเองเลยครับ
ต้องคุมเองเลยครับ <laughs> เพราะมันสุดท้ายแล้วไง
ครับ
ใช่ไหม สุดท้ายแล้ววัน ที่30เนี่ยก็คือสุดท้ายของปูนเสือประจำปีนี้ครับ
เทรนเนอร์ทุกคนนี่ก็ มาช่วยกันติวเพชรนะฮะ
ใช่ระดมความคิดครับช่วยกัน
พอมาเป็นรอบชิงครับการซ้อมนอกเหนือจากการดูแลที่ต้องมากกว่าเดิมแล้วการซ้อมต้องเข้มข้นกว่าเดิมนะครับ
ครับผมครับ ก็ต้องเข้มข้นกว่าเดิมครับ
มุ่งมั่นตั้งใจเต็มที่กับตัวนี้เต็มที่
โอ้โหตัวนี้ก็คือตัวที่จะสร้างประวัติศาสตร์ให้ค่ายเราเลยครับ
อาจารย์จงนี่เน้นเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็คือเน้นเรื่อง ทุกลูกอ่ะเราจะใช้ความไวแล้วเพราะว่ามวยมันเคยต่อยกันมาแล้วเราก็ว่าเราไม่แพ้แต่กรรมการไม่แพ้เราก็ยอมรับนะแต่ว่าคราวนี้เราต้องไปดีกว่านี้หน่อย
ครับ
เพราะมวยมันเคยต่อยรู้เขารู้เราแล้ว
แต่ตอนนี้ต้องเน้นอะไรเป็นพิเศษนะครับของเพชร
ตอนนี้ก็แข้งซ้ายแล้ว ว่ายอดเพชรนี่ออกแข้งซ้ายไม่ค่อยถนัด
ครับ
ตอนนี้ไปดูคลิปแล้วเนี่ยแข้งซ้ายของยอดเพชรเนี่ยคราวที่แล้วเตะเข้าทุกเม็ด วันนี้ก็เน้นซ้ายหน่อย
ผมเห็นก็ต้องนั่งดูคลิปเก่าๆกันด้วยเนาะ
เพราะ ครับนั่งดูคลิปเก่าของวันมิโชคที่ต่อยมา
เหมือนระดมหัวกันทุกคนเลยตอนนี้
ใช่ดูแต่ละช็อตละช็อตมาแล้วต่อยมาเนี่ย
ครับ
เขาจะแพ้แข้งซ้ายเรา เข่าเนี่ยเราก็ไม่แพ้หรอกแต่ว่ามันสูสี
ที่นี่ตอนนี้เทรนเนอร์ทุกคนที่นี่รุมเพชรเลย
ครับ
กี่คนครับตอนนี้เทรนเนอร์
ตอนนี้ก็มีผมอาจารย์จงแล้วก็อาจารย์แดนแล้วก็ อาจารย์ต่อ
ดาบแปงเองก็ลงมา
ตอนนี้มีสา ดาบแปงก็ลงมาติวมาคุมเข้มครับตอนนี้
เต็มที่เลย
เต็มที่ครับมีวิชามารนำมารวมหมดแล้วเนี่ยไฟเนี่ยไฟสำคัญ
สปริงอ่ะปึ๊กปักปึ๊กปักเร็วๆ ขาให้ดีปุ๊บพุ่งหน้าได้แล้ว เนี่ยนี่สวย
สภาพร่างกายเป็นไงบ้างครับเทรนเนอร์แดน
โอ้ ไฟนี้สุดยอดครับเต็มที่แข็งแกร่งขึ้นเยอะครับงวดนี้อย่าสงสารน้องกันแล้วกัน
หนาขึ้นนะครับ
บนเวที
ทำไมครับเหมือนงวดที่แล้วสงสารนะไฟที่แล้ว
สงสารน้องไม่กล้าตีน้องเขาก็อยากเป็นเราก็อยากเป็น
ใช่ครับ
ของจุดนี้ เราต่อยมาเราก็อยากเป็นแชมป์เขาก็อยากเป็นแชมป์
ครับ
เพราะก่อนที่เขาจะเอาไปเราก็ต้องสู้สุดชีวิต เราก็อยากได้มาเหมือนกันเขาก็ไม่ยอมเราเหมือนกัน
นัดชิงอย่างเงี้ย โดมาช่วยดูแลเพชรเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องสภาพร่างกายแล้วก็กล้ามเนื้อครับ
ดูแลยังไง
แบบ ยืดกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยครับยืดกล้ามเนื้อที่ถูกวิธีให้เขา
กล้ามเนื้อของเพชรเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีมาก
ก็จะดูแลเรื่องอาหารการกินอยู่แล้วนะคะ ก็จะดูแลทุกอย่างเน้นเรื่องไม่ให้กินเผ็ดแหละหนึ่งเพื่อ ท้องอะไรเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องมีปัญหานะคะ แล้วก็เน้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือบำรุงเรื่องเนื้อเรื่องปลาเราต้องดูแลเด็กอะค่ะ
ไปหมุนไปหมุนตีไปเรื่อยตีไปขวาหมุนไป
อันนี้สภาพร่างกายเป็นไงบ้าง
ซ้อมดีมากครับ
ดีมากใช่ไหม
ครับ
เพชรเหมือนรอบนี้ทุกคนในค่ายเนี่ยมาช่วยกันรุมเพชรเลยเนาะ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ดีใจครับที่เขาช่วยสอนช่วยอะไรครับ
พอเพชรเห็นทุกคนเต็มที่กับเพชรเองแบบนี้เพชรรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เขาเต็มที่กับเราเราก็ต้องเต็มที่กับเขาครับ
กดดันไหม
ไม่ครับ
ไม่เลยใช่ไหม
ตั้งแต่เขาชกมวยมาตั้งแต่ 4-5 ขวบเป็นนัดที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของการชกมวยของเจ้ายอดเพชรครับ
เพชรจะเป็นแชมป์มวยปูนเสือครั้งนี้เพราะอะไรครับ
ด้วยตัวของเขาเองด้วยแหละครับนะด้วยความมีระเบียบวินัยของเขาด้วยความเชื่อฟังนะครับของโค้ชของทีมงานทุกคนของทุกคนนะฮะเพราะว่าเจ้าเพชรเนี่ยเป็นเด็กที่มีระเบียบวินัยพอสมควรครับก็คือจะรู้หน้าที่ของตัวเองเช้าคุณต้องทำอะไรเย็นคุณต้องทำอะไรนะครับไม่ต้องให้บอกครับเขาจะรู้หน้าที่ของตัวเอง
ถ้าชนะเลิศวันต่อมานี่ ชีวิตของเพชรนี่จะเปลี่ยนไปยังไงเลยครับ
ผมว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับจากแบบ นักมวยธรรมดาก็จะเป็นนักมวยที่คนรู้จักทั้งประเทศนะครับเป็นอะไรที่คนรู้จักเยอะครับมันจะทำให้เขาเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะครับพลิกผันชีวิตเลยเพราะว่า แชมเปี้ยนเนี่ย คือเป็นหนึ่งเนี่ยหนึ่งเดียวส่วนมากเขาจะจำได้แค่แชมเปี้ยนนะไปถามเลยปูนเสือผ่านๆมาเนี่ยใครเป็นรองแชมเปี้ยนจำไม่ได้นะ